กลับมาอัปเดตเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ ดี แทค ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวนี้มีเพิ่ม รหัสในการกดทุกตัวนะครับ ยกเว้น สามสิบ เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย อันนี้ต้องติดต่อร้านค้า แล้วก็ สิบสอง เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนาน สามสิบ วัน อันนี้ก็ต้องติดต่อร้านค้าเช่นกันนะครับ ตัวนี้ที่เพิ่มมาก็คือตัว แปด เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย มีรหัสอะไรให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย มีรหัสให้ด้วยนะครับ ส่วนตัว สี่ เมกเหมือนเดิม สิบห้า เมกก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาไล่เรียงรายละเอียดกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนั้นเหมือนเดิม แต่เรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแพ็กเกจตัวนี้คนที่เป็นเบอร์เก่านั้นจะต้องติดต่อร้านค้าอย่างเดียวนะครับ ร้านค้าเขาสามารถที่จะดำเนินการสมัครผ่านทางแอปของ ดี แทค One ซึ่งเป็นแอปของร้านค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ มาดูตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าคุ้มจริง เน็ตแรงไม่อั้น ไม่ลด speed แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย พร้อมรับเงินคืน ห้าสิบ บาททันที ตัวรับเงินคืน ห้าสิบ บาทนี้ได้เฉพาะตัวที่เป็น สิบห้า เมก สองร้อย บาทกับ อ่า ยี่สิบ เมก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดนะครับ ว่าตัวเงินเงิน ห้าสิบ บาทที่รับคืนนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูตัวเลขกันก่อน สี่ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วัน อันนี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกราคารวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองเก้าหก ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ส่วน แปด เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนาน สามสิบ วัน กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันหนึ่งแปดศูนย์ ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันหนึ่งแปดศูนย์ ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ส่วน สิบห้า เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อย บาทนาน สามสิบ วันรวมภาษีแล้ว กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันห้าเจ็ดเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ส่วนความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามสิบ วัน กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสองเก้าเจ็ด ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ตัว สิบห้า เมกกับตัว ยี่สิบ เมกรับเงินคืน ห้าสิบ บาทฟรีทันที เงินคืน ห้าสิบ บาทนี้นะครับ คุณผู้ชมจะต้องกดรับสิทธิ์ที่กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ ดอกจันสี่สามสี่สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ เพื่อกดรับสิทธิ์เงินคืน ห้าสิบ บาท โดยเงินคืน ห้าสิบ บาทนี้ใช้ในการซื้อไอเทมเกมนะครับ อ่า แล้วก็เกี่ยวกับการเติมเกมนะครับ ซื้อไอเทมเกม แล้วก็ซื้อซื้อสติกเกอร์ ที่เป็นการซื้อผ่านเบอร์ของ ดี แทค นะครับ อันเนี้ยคุณผู้ชมก็เอาส่วนลดนี้ไปใช้ในการซื้อได้เลยนะครับ ส่วนลด ห้าสิบ บาทนี้สำหรับการซื้อไอเทมเกมนะครับ ที่เกี่ยวกับเกมอ่ะใช้ได้ แล้วก็เอามาซื้อสติกเกอร์นะครับ นั่นคือในส่วนของเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่น ส่วนคนที่เป็นเบอร์ใหม่ก็เปิดเบอร์มาไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วมันสมัครไม่ได้นะครับ กดรหัสนี้ไม่ได้ เบอร์ทุกเบอร์จะต้องเป็นเบอร์ที่ซื้อจากร้านลูกตู้ กลุ่มร้านลูกตู้เท่านั้นนะครับ กลุ่มในเซเว่นเอามากดรหัสนี้ไม่ได้นะครับ ลูกค้าต้องอาทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ กลุ่มเซเว่นกับกลุ่มร้านลูกตู้ทั่วๆไปเนี่ยมันคนละกลุ่มกัน แล้วก็สมัครได้ทุกจังหวัดนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะกดสมัครกันได้เลย ซิมได้ทุกซิมนะครับยกเว้นซิม tourist กับยกเว้นซิม Happy Call ซิม Happy Call นี้สำหรับใช้โทรนะครับเอามาสมัครเน็ตไม่ได้ แล้วก็ซิม tourist ซิมอันนี้เป็นซิมเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าต่ออายุอัตโนมัตินานอีกหกรอบนะครับ จริงๆแล้วอ่ะตัวตัวแถมตัวฟรีอ่ะมันจะอยู่ในระบบอัตโนมัติหกรอบ แล้วก็ตัวเน็ตมันจะอยู่ไปประมาณหนึ่งปีหรือปีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเติมเน็ตกับร้านทุกๆเดือน เราก็จะได้โทรฟรีไปเรื่อยๆนะครับ เราไปเติมเน็ตกับร้านทุกๆเดือนเนี่ยเราก็จะได้โทรฟรีไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเดือนไหนที่เราไม่ไปเติมเน็ตที่ร้าน เราก็นับระบบไปเลยครับหกเดือนนะครับ แล้วมันถึงจะตัดโทรฟรีออกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเติมเน็ตที่ร้านอยู่ทุกเดือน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 ก็ใช้กันไปเถอะนะครับสองปีสามปีโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับอ่าแล้วก็การโทรฟรีโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าก็ติดต่อร้านค้าอย่างเดียวนะครับเขาจะมีแอปของ ที แท็ก วันในการกดสมัครแพ็กเกจให้กับลูกค้ากันอยู่นะครับแล้วก็สองเมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายทั้งเบอร์ใหม่เบอร์เก่ายังมีอยู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนานสามสิบวันเนี่ยจะต้องติดต่อผ่านร้านค้าเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวสามสิบเมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายก็มีนะครับสองร้อยหกสิบห้าบาทเบอร์ใหม่เบอร์เก่าอันนี้ก็จะต้องดำเนินการผ่านร้านค้าเท่านั้นนะครับเขามีแอปของ ดี แท็ก วัน ที่จะคอยสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับลูกค้ากันอยู่นะครับติดต่อร้านค้าครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ สาขามะนางก็โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หก เก้า หก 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 สาม สาม แปด นะครับติดต่อทาง เฟซบุ๊ก ก็ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลและจะมีหลายสาขาคุณผู้ชมติดต่อที่สาขามะนางจะสะดวกรวดเร็วที่สุดนะครับส่วนคุณผู้ชมถ้าเป็นเบอร์เก่าเนี่ย ถ้าต้องการจะแกล้งย้ายค่ายก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ อยากจะได้โปรโมชั่นตัวนี้เบอร์เก่าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับคุณผู้ชมลองแกล้งย้ายค่ายนะครับกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกหลังจากนั้นรอรับเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับเขาจะถามเราว่าทำไมเราถึงอยากจะย้ายค่ายเราก็บอกว่าเราต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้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 ราคานี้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 จะทำให้เราได้หรือไม่ถ้าทำให้เราได้เราก็จะอยู่ดีแท็กต่อแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เราก็ย้ายค่ายนะครับย้ายไปค่ายไหนก็ได้นะครับย้ายไปเครือข่ายอื่นนะครับย้ายไปสัก สองสาม วันแล้วค่อยย้ายกลับมาเราก็จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับก็สามารถที่จะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับเบอร์ใหม่กดรหัสย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น ดีแท็ก ระบบเติมเงินก็กดรหัสนะครับภายในเจ็ดวันหลังจากสัญญาณขึ้น ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่านั้นจะต้องติดต่อร้านค้าอย่างเดียวนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ ดีแทค ในระบบเติมเงินประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็อยู่ยาวๆกันไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และระยะเวลาเนี่ยก็อีกหลายเดือนนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถที่จะเปิดเบอร์ใหม่กันได้เลยนะครับ ก็รหัสเนี้ยรหัสนี้ก็จะอยู่กันไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นั่นคือในเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน นำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันในตอนนี้ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็อยู่ยาวๆไปจนกระทั่งถึง กดยาวๆไปจนกระทั่งถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ถ้าเกิดมีแพ็กเกจโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะนำมาฝากกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ